สวัสดีครับ มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ Iczen Gaming นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวคีย์บอร์ดนะครับ ซึ่งผมเนี่ยบังเอิญไปเดินแล้วก็เจอมานะครับ จากร้าน เจ ไอ บี แล้วกันนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นคีย์บอร์ดที่ผมบอกไว้นะครับว่าผมไปเดินเจอมานะครับ ชื่อยี่ห้อนะครับ Redragon นะครับ เป็นรุ่น ELF Pro นะครับ แล้วก็เป็น Wireless นะครับ Crystal เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Gasket Mechanical Keyboard นะครับ ก็เป็น Gasket Mouse Keyboard นะครับ แล้วก็เป็นดีไซน์แบบ Unique ด้วยนะครับ แล้วก็มี Hot Swap นะครับ มี สอง ปีการันตีนะครับ ตัวนี้เป็น Mechanical Keyboard นะครับ ก็เป็น RGB ด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าข้างในกล่องจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย เป็นไงครับทุกคนในกล่องนี่นะครับ ก็จะมีตัวกล่องของตัว Redragon Keyboard ตัวนี้นะครับ มาอีกหนึ่งกล่องนะครับ หลังจากเมื่อกี้เป็นกล่องรองนะครับ ก็มีโลโก้ Redragon นะครับ เดี๋ยวไปดูของภายในกล่องกันเลยมาครับ Unbox ฟ้าบโอ้โหโอเคเดี๋ยวไปเช็คของในกล่องกันบ้างมีอะไรบ้างนะครับโอเคมีตัวคีย์บอร์ดนะครับ อย่างแรกแล้วก็มีตัวเขาเรียกว่าอันนี้เป็น key key แถมนะครับ เอาไว้สำหรับเผื่อแบบว่าสวิตช์เราเสียอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่ก็จะมีกันแทบจะทุกคีย์บอร์ดละสมัยนี้ ตัวสวิตช์แถมนะครับ ไม่ใช่ keycap โอเค ไป ก็มีตัว Hot Swap ตัวนี้นะครับ ก็มีสติกเกอร์นะครับของ Redragon นะครับ นี่ นะครับ ขาดไม่ได้เลยคู่มือนะครับ คู่มือนะครับ ก็นี่ด้วยนะครับ เป็นตัวสายชาร์จนะครับ ผมลืมให้ดู นะครับ สวยงามมาก โอเค ในกล่องก็จะประมาณนี้ครับ ต่อไปเป็นตัวไฮไลท์แล้วนะครับ ก็คือเจ้าตัวคีย์บอร์ดของเราเดี๋ยวเราจะมาเปิดพร้อมกันนะครับ นี่ นะครับ สวยสดงดงาม โอ้โห งานเกรด ดีเลยนะครับ ข้างหลังมีตัวที่รองตรงนี้ที่เป็นแบบเหมือนนางยางด้วยนะครับ ลูกยางรองสุดมากนะครับ มีทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่นะครับ ตัวเล็กก็มีนะครับ นี่เป็นไงโอ้มีรูชาร์จ ยู เอส บี Type C ตรงนี้นะครับ เอาไว้สำหรับชาร์จนะครับ หรือว่าจะไว้เชื่อมต่อก็ได้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว dongle ซึ่งผมเสียบถอดไปเสียบกับคอมไปแล้วนะครับ สุดจัดนะครับ เป็นไง ความสวยงาม เดี๋ยวไปดูตอนใช้งานแล้วก็โหมดต่างๆ แล้วกันที่ผมแบบว่าเออ มันมีโหมด RGB ยังไงบ้างนะครับ เอาเป็นโหมด RGB แล้วกันเนาะ ไปดูกันเลยโอเค RGB นะครับ ก็วิธีการเปิดนะครับ ก็คือกด เอฟ เอ็น นะครับ แล้วก็กดตัว Right Shift นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เลือกโหมดสีไฟได้ว่าเราอยากจะให้มันเป็นโหมดแบบไหนนะครับ อันนี้วิธีการเปลี่ยนโหมดนะครับ นี่เป็นไง เยอะมากนะครับ ไปลองเล่นกันดูเอา แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือการกด เอฟ เอ็น แล้วกดเดินหน้าถอยหลังนะครับ เดินหน้าจะเป็นการเร่ง speed ของแสงไฟนะครับ ไปดูนะครับ นะหมุนวนประมาณนี้นะ แต่ถ้าลดลงปึ๊บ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 นี่เห็นไหมช้าเลยนะครับ แล้วก็ เอฟ เอ็น ขึ้นลงนะครับ ก็คือการเพิ่มลดสีของไฟนะครับนี่เห็นไหมอ่าจนดับไปเลยนะครับอ่าเนี่ยอันนี้ขั้นแรกนะครับสอง สาม สี่ ห้าอ่าได้สี่ขั้นนะครับ โอเค แล้วก็ตัวเนี้ยตัว เอฟ เอ็น แล้วก็ Backspace เนี่ยเป็นโหมดเหมือนกับแบบเราล็อกไฟไว้ให้มันอยู่แค่ปุ่มที่เราต้องการนะครับ แบบนี้นะครับอ่ะเนี่ย เห็นไหมเขาจะเซตเป็น ดับเบิลยู เอ เอส ดี ไว้ก่อนนะครับ เราสามารถแบบว่า adapt ได้นะครับ ก็กดไปอีกทีหนึ่งอ่ะเนี่ยเราอยากให้มันติดแค่นี้นะครับ แล้วก็ กดล็อกไปอีกทีหนึ่งอ่ะทีนี้ก็จะไม่เปลี่ยนสีแล้ว เห็นไหมครับ ไม่เปลี่ยนแล้ว กดตรงไหนก็ไม่เปลี่ยนแล้ว โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็คือล็อกสีไฟนะครับ โอเค แต่ถ้าไม่อยากไม่อยากใช้โหมดนี้แล้วก็มานี่เลยครับ กดปลดออกนะครับ กดปลดออกแล้วก็มาเล่นเป็นโหมด เอฟ เอ็น แทน นี่ปลดออกเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปมาว่ากันถึงเรื่องโหมดของการเชื่อมต่อบ้างดีกว่า ซึ่งตัว Redragon ตัวนี้จะมีการเชื่อมต่ออยู่ สอง แบบนะครับ ก็คือเป็นแบบบลูทูธนะครับ เห็นไหมเป็นบลูทูธกับเชื่อมต่อผ่าน Wireless Wi-Fi นะครับ Wireless นะครับ ซึ่งการเชื่อมต่อผ่าน Wireless เนี่ยเราต้องมีตัว dongle ตัวนี้ ซึ่งเขาจะแถมมาให้นะครับ เขาจะวางไว้ในนี้อยู่แล้วนะครับ นี่เราจะเสียบไว้อย่างนี้นะครับ นี่ก็คือดึงออกมานะครับ ดึงออกมา แล้วก็ไปเสียบกับคอมพิวเตอร์ของท่านนะครับ ส่วนโหมดบลูทูธเนี่ยก็คือเราบิดไปทางนี้นะครับ เนี่ยอันนี้จะเป็นโหมดบลูทูธแล้วนะครับ เป็นโหมดบลูทูธไฟติดก็คือยังใช้ได้อยู่นะครับ โหมดบลูทูธเนี่ยก็จะมีอยู่ สาม ย่านด้วยกัน คือเขาจะให้การตัว Connect เนี่ยมา สาม ตัวเลยก็คือตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง ตัวที่ สาม วิธีการเชื่อมต่อคือกด เอฟ เอ็น เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มากดตัวที่ หนึ่ง ให้มันเลือกเป็นการเชื่อมต่อตัวที่หนึ่งนะครับ หรือว่าจะเลือกเป็นตัวที่ สอง ตัวที่ สาม ก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าอยากสลับโหมดโดยที่แบบว่าไม่ได้คลิกตรงนี้นะครับ ก็คือกด เอฟ เอ็น ค้างไว้แล้วก็มากดตัวที่ สี่ ก็จะเป็นการเปลี่ยนไปเป็นแบบเอ่อ Wi-Fi แทนนะครับ สองจุดสี่ นะครับ แบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โหมดการเชื่อมต่ออ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการเชื่อมต่อด้วยสายไปเลยนะครับ ก็คือใช้สายนะครับ เสียบตรงนี้แล้วก็ไปเสียบกับคอมได้เลยนะครับ เป็น ยู เอส บี Type C ประมาณนี้นะจ๊ะสำหรับการเชื่อมต่อนะครับโอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูตอนแบบใช้งานจริงกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวคีย์บอร์ด Crystal Keyboard ตัวนี้นะครับ จัดไป เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ เสียงก็จะแบบนุ่มๆลื่นนะครับ มีความกึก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 นะครับ ไม่เหมือนแบบ พวก Mechanical Switch ทั่วไปนะครับ แล้วก็ดีไซน์เนี่ยแบบว่าตึงเลยนะครับ สวยสดงดงามน่าใช้มากนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักประมาณนึงเลย ถือว่าหนักมากนะครับสำหรับตัวคีย์บอร์ดนะครับ ก็มีเอ่อ Hot Swap ได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ส่วนใครที่สนใจอะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมก็ไปซื้อมาจาก เจ ไอ บี อ่ะผมพูดตรงๆเลย แล้วก็ราคานะครับ ราคาอยู่ประมาณ สองพัน ต้นๆแล้วกันนะครับ ได้มาราคาประมาณนี้นะครับเอ่อสำหรับใครที่ชอบคลิปรีวิวแบบนี้นะครับเอ่อฝากกดติดตามกดถูกใจ แล้วกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าจะมารีวิว gadget ที่มันเป็นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อะไรอีก เดี๋ยวมาดูกันครับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ